สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรารู้ไวทันเวลานะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อของสปปลาว ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
สถานการณ์เงินเฟ้อในประเทศลาว สปปลาว ถือเป็นประเด็นทางเศรษฐกิจที่สำคัญ และน่าเป็นห่วงในช่วงที่ผ่านมา แม้ว่าล่าสุดจะมีสัญญาณการปรับตัวลดลง แต่ยังอยู่ในระดับที่สูงมากเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน สรุปสถานการณ์เงินเฟ้อของสปปลาวณ ปัจจุบัน ข้อมูลณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเงินเฟ้อที่สูงมาก อัตราเงินเฟ้อของลาวเคยสูงถึงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงที่ผ่านมา ข้อมูลล่าสุดณเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชี้ให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ ห้า โดยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แม้จะลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ตัวเลข สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ยังถือว่าอยู่ในระดับที่สูงมาก และเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชน ปัจจัยขับเคลื่อนเงินเฟ้อและปัญหาหลัก ค่าเงินกีบอ่อนค่าอย่างรุนแรง เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น เนื่องจากลาวต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้า และวัตถุดิบจากต่างประเทศเป็นจำนวนมาก การอ่อนค่าของเงินกีบทำให้ราคาสินค้านำเข้าพุ่งสูงขึ้น การขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ ปัญหาการขาดสภาพคล่องเงินตราต่างประเทศ และเงินสำรองระหว่างประเทศที่อยู่ในระดับต่ำ เป็นตัวเร่งให้ค่าเงินกีบผันผวน และอ่อนค่าลง ภาระหนี้ต่างประเทศ การกู้ยืมเงินจำนวนมากเพื่อลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เช่น รถไฟความเร็วสูง และเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ ถูกมองว่าเป็นต้นตอของวิกฤตความมั่นคงทางการเงิน และการขาดดุลบัญชีเดินสะพัด การรับมือของรัฐบาลและธนาคารกลาง ธนาคารแห่งประเทศลาวหรือ บี โอ แอล มีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ รัฐบาลลาวได้เร่งออกมาตรการต่างๆ เพื่อรับมือกับภาวะเงินเฟ้อและอัตราแลกเปลี่ยน โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ เช่น สินค้าเกษตร เพื่อลดการนำเข้า และพยายามควบคุมราคาและแก้ไขต้นทุนการผลิต โดยสรุปก็คือ แม้ว่าเงินเฟ้อของลาวจะเริ่มลดลงจากจุดสูงสุด แต่ก็ยังคงเป็นวิกฤตที่รุนแรง โดยมีสาเหตุหลักมาจากการอ่อนค่าของเงินกีบ และภาระหนี้ต่างประเทศ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อค่าครองชีพ และกำลังซื้อของประชาชน